สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพครับ ผมวัฒนาเมืองสุขครับ ผมได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำกลางกรุงเทพมหานครเมื่อคืนนี้ครับประมาณสัก 19 นาฬิกาเศษ กลับถึงบ้านก็ได้เขียนบทความถึงลูกสาวแล้วก็ตั้งใจว่าจะขอบคุณพี่น้องประชาชนแต่ผมเผลอหลับไป เพิ่งตื่นครับอดอาหารมา3 วันเศษเพลียมาก ผมอยากขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ให้กำลังใจผมกับลูกสาวในการต่อสู้เพื่อให้เราได้มาซึ่งสิทธิและเสรีภาพในการพูด โดยเฉพาะขณะนี้เนี่ยเรากำลังจะประชามติรัฐธรรมนูญซึ่งจะเป็นกฎเกณฑ์สำคัญที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยก้าวข้ามความขัดแย้งไปได้ในครั้งนี้หรือเปล่า ผมเชื่อว่าการเปิดเวทีให้กับพี่น้องประชาชนได้แสดงออกจะเป็นวิถีทางที่ดีที่สุดเพื่อให้ประชาชนได้ข้อมูลที่ครบถ้วน ขอพักผ่อนสัก 2-3 วันนะครับแล้วผมก็จะออกมาต่อสู้เพื่อ สิทธิและเสรีภาพในการแสดงออกซึ่งผมถือว่ามันเป็นสิทธิของมนุษย์ทุกคนที่เขาเรียกว่าสิทธิมนุษยชน ใครก็ตามที่ไม่เข้าใจสิทธิของความเป็นคนคนนั้นไม่ใช่คนครับขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพครับ ผมวัฒนาเมืองสุขครับ ผมได้รับการปล่อยแต่ผมเผลอหลับไป เพิ่งตื่นครับอดอาหารมา3 วันเศษเพลียมาก ผมอยากขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ให้กำลังใจผมกับลูกสาวตัวจากเรือนจำกลางกรุงเทพมหานครเมื่อคืนนี้ครับประมาณสัก 19 นาฬิกาเศษ กลับถึงบ้านก็ได้เขียนบทความถึงลูกสาวแล้วก็ตั้งใจว่าจะขอบคุณพี่น้องประชาชนสาวในการต่อสู้เพื่อให้เราได้มาซึ่งสิทธิและเสรีภาพในการพูด โดยเฉพาะขณะนี้เนี่ยเรากำลังจะประชามติรัฐธรรมนูญซึ่งจะเป็นกฎเกณฑ์สำคัญที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยก้าวข้ามความขัดแย้งไปได้ในครั้งนี้หรือเปล่า ผมเชื่อว่าการเปิดเวทีให้กับพี่น้องประชาชน